รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวยครับ รายการที่จะพาท่านมาเปิดโลกผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนครับเรามีสินค้ามากมายหลากหลายรายการที่พร้อมจะหยิบยื่นโอกาสทางธุรกิจที่ดีให้กับท่านนะครับ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เรามีของสวยๆงามๆมาฝากคุณสุภาพสตรีกันด้วย วันนี้แขกรับเชิญของเราจะมาเล่าให้ฟังว่าความสวยความงามนั้นก่อให้เกิดเป็นธุรกิจได้อย่างไร นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise นะครับ คุณรัชดาพรวงศ์คุณานุสรณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
เมื่อกี้นี้ผมบอกท่านผู้ชมไปบอกว่าพี่รัฐจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องความสวยความงามเนี่ยมันก่อให้เกิดเป็นธุรกิจได้ยังไง เขาบอกปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงหลาย ๆ คนให้ความสำคัญกับการดูแลผิวมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคนบอกว่าผิวจะสวยได้เนี่ยมันต้องบำรุงจากภายนอก แล้วก็เสริมเข้าไปจากภายในด้วย
อืม ภายในใช่
จะว่าไปแล้วคนไทยอยู่ใน อากาศร้อน และคนไทยก็กลัวดำ หรือบางคนก็มีความรู้สึกว่าถ้าให้เลือกได้ อยากผิวเนียนกว่านี้อีกสักนิด อยากผิวใสกว่านี้อีกสักนิด หรือบางคนถึงขนาดมีความคาดหวังว่าอยากขาวขึ้นน่ะ พอความรู้สึกของผู้บริโภคที่เป็นผู้หญิงเขาคิดแบบนี้ พี่รัฐคิดว่ามันเป็นโอกาสทางการตลาดสำหรับนักธุรกิจยังไงครับ
ก่อนอื่นนะอาจารย์จะต้องบอกว่าตอนเนี้ยโลกออนไลน์เราอะ มันจะมีสินค้าที่หลากหลายเกี่ยวกับ
ครับ ช่วยเรื่องผิวนี่เยอะไปหมดเลย
ใช่เยอะมากแล้วถามว่าพวกนั้นอะมีอย.ไหมใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าทานไปแล้วเนี่ยเป็นอันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะต้องดูด้วยตรงนี้แต่ถามว่าทุกคนเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นจะเป็นวัยสูงขึ้นมานิดนึง
ครับ
ถามว่าถ้าให้ผิวขาวขึ้นดูดีขึ้นทุกคนชอบหมดแหละ
อืม ครับ
ใช่ไหมคะแต่
จะวัยไหนก็ตามอ่ะผู้หญิงอ่ะถ้าลองว่าสวยขึ้นอ่ะสนใจหมด
ใช่ ใช่
ครับ
สวยขึ้นเนี่ยชอบหมดแต่ว่าทีเนี้ยเรื่องการบำรุงเนี่ยมันต้องทั้งอย่างที่อาจารย์ว่าทั้งภายในและภายนอกไม่ใช่ว่าจะบำรุงแต่ข้างนอกแต่ข้างในคุณไม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็คือไม่พูดถึงไม่ใช่ระยะยาวนานไงคะ
ครับ
ทีนี้มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็คือที่ขายดีมากๆนะคะ
อืม ตัวเองทานเองด้วย
ทานเองด้วยค่ะ
ครับ
ทานเองด้วยคือตั้งแต่เริ่มออกมาเลยไม่เคยหยุดเลยแล้วทานทั้งครอบครัว
ครับ
ตัวเนี้ยคือ Grape CE
ครับ
Grape CE นี่คือเป็นสารสกัดเมล็ดองุ่น
ครับ
จะช่วยหลายเรื่องมากตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัว
อืม
super antioxidant เลยนะ
ครับ
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากแล้วก็จะช่วยในเรื่องผิวด้วย
ครับ
ช่วยเรื่องบำรุงหัวใจด้วยตัวนี้อืม
อืม เพราะฉะนั้นตัว Grape CE เนี่ยในแง่ของผู้ใหญ่หน่อยจะชอบ
อืมใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่ว่าผู้หญิงแต่ละช่วงวัยเนี่ยเขาบอกว่ามีความต้องการที่แตกต่างกัน อ่ะผู้หญิงสาววัยรุ่นโอ้ถ้าเกิดผิวขาวขึ้นผิวใสขึ้นอันนี้เขาชอบ
นั้นชอบอยู่แล้ว
แต่ผู้หญิงพอโตมาหน่อยเจอแสงแดดมากๆกลัวแล้วก็กังวลเรื่องฝ้า
ว่ากระ
อ่ะผมอยากรู้แล้วแต่ตัวพี่รัฐเองต้องเจอลูกค้าหลายกลุ่มตอนเจอคนเป็นวัยรุ่นเนี่ยพี่รัฐมีวิธีการเปิดใจเขายังไงสำหรับคนที่อยากมีผิวที่ใสขึ้น
ผิวคนอยากที่มีผิวใสขึ้นเนี่ยนะอาจารย์ก็
ถ้าเป็นสาววัยรุ่นพี่รัฐมีวิธีเข้าหาเขายังไงเพราะเราต่างวัยกับเขามากเลย
สาววัยรุ่น เขาจะบอกก่อนใช่ไหมบางทีหรือแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าเออเนี่ยลูกเขาอยากผิวใสอะไรทำไง
ครับ
อาจารย์พี่จะแนะนำเลย
อืม
ลูกชายพี่
ครับ
น้องแก๊ปนะคะคือเขาอะจะได้ผิวอยู่แล้วน้องแก๊ปเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นคนขาวขนาดนี้เขาก็ทานอาหารเสริมหลายๆตัวอยู่ก็จะบอกเขาเลยตัวที่เด่นๆของเขาก็จะมีตัวนี้ก็จะมีพวกกูต้าในกลุ่มของกูต้านะคะอันนั้นนะคือจะให้เขาคุยในเรื่องผิวขาวเลย
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าคนเขาที่เขาต้องการผิวโดยตรงเลยนะพี่จะให้คุยเลยแล้วเขาน้องแก๊ปเขาจะมีรูป before after
อ่าของตัวเขาเอง
ให้ดูเลยอยู่ใน iPad เขาเลยว่าเนี่ยเมื่อก่อนเขาอย่างนี้ตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขากินตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
มันดูเหมือนกับว่าพอเป็นวัยรุ่นปั๊บพี่ก็ให้ลูกเอาตัวอย่างของลูกชายพี่ซึ่งทานเอง
ใช่ค่ะ
ไปให้เขาดู
ใช่
เพราะฉะนั้นวัยรุ่นเนี่ยเราแหมจะไปบอกว่าอาทานเองนะทานเอง
อืมใช่
มันก็ไม่ไปด้วยกันกับเขาคนละวัยเออ
คือเราคนละวัยคะอาจารย์เขาบอกเออเดี๋ยวเขาจะโอ้โหมันคนละวัยกับเขาอะ
ดังนั้นก็
มันพูดยาก
ลูกเราทานเองเราก็เลย
ใช่ค่ะ
ชูตรงนี้ว่าลูกลูกน้าก็ทานนะเนี่ยเขาเห็นผลยังไงอ่ะพอเจอคนวัยเดียวกันเปิดใจยังไงทีนี้
คนวัยเดียวกันถ้าเปิดใจตรงนี้นะอาจารย์เราจะเน้นเรื่องสุขภาพนิดนึงก่อนใช่ไหมตัวเนี้ยทานแล้วมันดีต่อสุขภาพเรื่องหัวใจใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อืม
ช่วยเรื่องหัวใจแต่ว่าถ้าในกูต้าบางคนเนี่ยถ้าวัยสูงขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันจะได้เรื่องผิวแต่ว่าจะได้ หลังจากที่ผิวด้วยจะได้เรื่องอะไรจะบำรุงตับ
อ่า
ตัวนี้
ครับ
จะช่วยในเรื่องบำรุงตับด้วยเพราะว่าไอ้กูต้าเคอร์คูมาซีอีของเราเนี่ยเราผสมขมิ้นชันเนี่ยคะจะได้ผิวส่วนหนึ่งจะบำรุงตับอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ อ่า
แล้วตัวนี้ของเรามันมีอย่างเม็ดด้วยตัวนี้จะเป็นกูต้าอะมิโนถามว่าถ้าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยถ้าคนที่อยาก
ครับ ครับ
ผิวขาวเนี่ยจะแนะนำเลยว่ากูต้าน้ำเนี่ยมันจะมีขวดนึงเนี่ย50 ซีซีเนี่ย
ครับ
คือจะมีกูต้าเนี่ย250 มิลลิกรัม
อ่า
แต่ในอะมิโนกูต้าเนี่ยมันจะมี750
ครับ ครับ
ในวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะได้เนี่ยประมาณ 1,000 มิลลิกรัม
ครับ
ก็จะแนะนำอย่างนี้เลยค่ะคุณทานนี้นะ2เม็ด
อ่า
แล้วคุณทานตัวเนี้ย1ขวด
ครับ
พร้อมทั้งอันนี้1เม็ดคือจะจัดเซตให้เขาเป็นเดือนเลยค่ะอย่างนี้
ครับ อ๋อนี่คือแนะนำไปเลยว่า
ใช่
รับรองได้เลยว่าถ้าเขาสนใจการดูแลผิว การรับประทานแบบนี้น่าจะช่วยให้เขาพอใจมากขึ้น
ใช่ค่ะแต่ต้องจัดเซตเป็นเดือนเลยนะอาจารย์ถ้ามาให้เขาซื้อแค่กล่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเขาเลยว่ากล่องเดียวบอกได้เลยว่าไม่เห็นผล
ครับ ครับ
อย่างลูกชายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนสั่งมาลองก่อนอะไรเงี้ยก็จะบอกเลยว่าลองก่อนเนี่ยกล่องเดียวไม่เห็นผลนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างน้อยเนี่ย1 เดือน
ความประทับใจของลูกค้าที่เราไปแนะนำและเขารับประทานเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากค่ะอาจารย์คือออกทุกวันชุดพวกเนี้ยออกทุกวัน
เนี่ยกลูต้าเคอร์คูมาเนี่ยฮะ
ใช่
ครับ
เมื่อวานนี้ที่บ้านก็ออกไป10 กล่อง
เออ
ก็คือ
สรุปแล้วทุกวันมีออเดอร์เรื่องนี้ทุกวัน
ใช่ในกลุ่มวัยรุ่นนะคะแต่คือจะผ่านทางแม่เขา
<laughs>
จะผ่านทางแม่เขาก็โอเค
เออผมอยากรู้ว่าลักษณะของผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นนี่คือแม่ซื้อให้ลูกทานใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ซื้อให้ลูกทาน
ครับ
แล้วก็จะแนะนำก็จะให้ลูกชายคุยว่าอย่างนี้ต้องทานอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
ครับ คำถามที่พบบ่อยเวลาไปนำเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านี้เขามักจะถามเราเรื่องอะไรบ้างครับ
อืม ทานแล้วจะขาวขึ้นไหม
อ่านี่คำถามแรก
อะไรอย่างเงี้ย อืม จะเห็นผลภายในเท่าไหร่นานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกว่าขาวขึ้นนี่มันไม่ใช่ว่า
ครับ
คุณดำๆอยู่แล้วคุณจะขาวเป๊ะเวอร์ภายในเดือนนึงหรืออะไรอย่างงี้นะคะจะบอกเลยว่า
ครับ
ผิวคุณจะเนียนขึ้น
ครับต้องเรียนท่านผู้ชมตามหลักการแพทย์ด้วยนะครับบอกว่ามันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนสีผิวของคนจากดำให้เป็นขาว
แบบ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่มันทำให้ผิวของคนปกติเนี่ยมันมีความใส
ใช่ใช่
คล้ายๆกับมีออร่า
เขาเรียกออร่าค่ะ
ภายใต้โครงสร้างของสีผิวเดิมเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะเป็นโครงสร้างที่สีผิวมันจะดูดีขึ้น
ใช่ใช่ จะดูดีขึ้นจะเนียนขึ้นรูขุมขนจะชับอย่างนี้
เช่น เช่นถ้า คนผิวเข้มหน่อย ก็จะเป็นเข้มแบบเนียนๆใสๆ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาจะเรียกว่าผิวเนียนขึ้นอ่าจะต้อง
เข้มแบบเนียนๆใสๆ ไม่ได้หมายความว่าแบบโอ้โหเปลี่ยนดำเป็นขาวมันไม่ได้มีอานุภาพขนาดนั้นนะฮะ
ใช่เราต้องคุยกับลูกค้าจ้ะคุยกับลูกค้าให้รู้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าเดือนหนึ่งแล้วคุณก็มาบอกไม่เห็นขาวเลยอันนี้มันไม่ใช่
ครับ ครับ
เราต้องคุยกับเขาตอนที่เขาเปิดใจที่จะ
และที่สำคัญก็คือว่ากลูต้าก็มีรายงานวิจัยชัดเจนที่ช่วยเรื่องของการบำรุงตับด้วย
ซื้อผลิตภัณฑ์ ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่รับประทานไปอาจจะไม่ได้หวังผลแค่เรื่องผิวแต่อาจจะหวังผลเรื่องของสุขภาพ
ใช่ค่ะ คือในคนที่สูงอายุนิดนึงเนี่ยบางทีเขาสั่งนะแต่เขาไม่ได้ต้องการเรื่องผิวแล้ว
ครับ
แต่ป้องกันเราจะบอกเขาว่าถ้าคุณสูบบุหรี่คุณดื่มเหล้าอะไรตัวเนี้ยมันช่วยได้มันช่วยขับสารพิษออกได้ตัวเนี้ย
ครับ ครับ
มีลูกค้าอยู่
ส่วนใหญ่เวลาเราไปเจอเนี่ยเรานำเสนอเองเลยหรือเขาสอบถามเรามาบ้างฮะเกี่ยวกับเรื่อง
เขาสอบถามก่อนอาจารย์ส่วนมากอะสอบถามก่อน
อ๋อส่วนใหญ่ถามเลย
สอบถามก่อนแต่บางคนนะคะเราก็รู้ว่าเขาสูบบุหรี่เขาดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำ
ครับ
หรือว่าบางคนก็จะสอบถามว่ามันมีอะไร
สูบบุหรี่นี่คือผู้ชายสิ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายสูบบุหรี่ผู้ชายก็มาทานตัว
ผู้ชาย ทานค่ะคือแฟนเขาทานนะคะแฟนเขาทานแฟนเขาซื้อก็เพื่อสุขภาพเหมือนกันคือแฟนเขาซื้อไปเนี่ยเพื่อสุขภาพของแฟนเขาแต่ว่า
กลูต้า อ๋อ ครับ หมายถึงภรรยาซื้อให้คุณสามีทาน
ภรรยาซื้อแล้วคุณสามีเนี่ยดื่มเบียร์อะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็บอกว่าแฟนเขาซื้อเขาก็เลยนี่ดื่มด้วย
ทานด้วย พอทานไปทานมาก็ติดใจ
ก็เลยแนะนำเลยว่าจริงๆแล้วอะเขาซื้อให้ลูกชายเนี่ยแต่ตัวเนี้ยพ่อกับแม่ทานเนี่ยเพื่อสุขภาพนะอย่างเงี้ยที่เขาดื่มเหล้าดื่มเบียร์อะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้เขาบอกเออ
อืม
เนี่ยพอใกล้หมดแล้วแฟนเขาก็ไปซื้อมาอีกแล้วอะไรเงี้ยอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเขาตรงนี้
<chuckles> ครับ ก็ดูเหมือนว่าทานกันได้ทั้งบ้านคนละวัตถุประสงค์กัน
ได้ค่ะได้ค่ะอาจารย์
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อถึงเคล็ดลับดีๆที่มีมาฝากท่านนักธุรกิจทุกๆท่านนะครับ